เอ๊ะ เอ๊ะจะมาจากนี้ ทางโน้นจะไปด้วยถ่ายรูปก่อน
ตอนนี้เริ่มอ้อตัวกันแล้วนะครับ
มังปูเชมะ อิมินาสักการเรนะ สังฆังปูเชมะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา วิสุงวิสุงรักขณถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะ
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
อ้าวอ้าวเฮ้ย นั่นเลยต้องถอยหลังเอาไปยัย มานี่ถอยมาอีก
เอาถ่ายให้สวยๆนะ คนไม่สวยก็ต้องถ่ายให้สวยนะคนดำก็ต้องถ่ายให้ขาวๆด้วย
โอ้โห
คนที่ไม่หล่อต้องถ่ายให้หล่อๆด้วยนะ ยังนับ1 ถึง 3นะไม่ต้องนับ10แล้วนะ แล้วยังแดดร้อนแดดร้อน
อ้าว
โอเค
กับนี่ก็ กะทิสิงข้อนะครับ
ในส่วนต่อไปจะเป็นการมอบของที่ระลึกนะครับโดย
จะกลับเลยเหรอเดี๋ยว
คณะนะครับลำดับแรกเป็นการมอบข้าวสารแก่โรงเรียนบ้านด่านสิงขรครับขอเรียนเชิญ ท่านดรไพ ขออภัยครับโรงเรียนบ้านสิงขรครับท่านอาจารย์ดรไพรัตน์และคณะครับและคุณครูนะครับจากโรงเรียน บ้านสิงขรเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
คุณครู ครูสิงข้อน
ရိုရိုစကောအိနွားဆရာမခေါ်နေဟိုမှာဆရာမလေးခေါ်နေပြန်စာပွဲဟုတ်လား ဆရာမလေးခေါ်
ครับในมอบให้กับ โรงเรียนสิงข้อนนะครับ โอเค
น้ำตาไทยพรางพรู รินไหล มหาอำนาจยิ่งใหญ่ ยำยีไทยเข้ามาแบ่งปัน พวกเรานั้นพลาดถิ่น ต้องจากลา มา เมืองไทย ไม่ไหวเขาใจร้าย รังแก ผมเห็นน้ำใจเราเหมือนดังไม่ใช่คน แล้วใครจะอดทน อยู่ไหว จำต้องมาเมืองแม่ พ่อเพียงแท้ของเราลูกไทยอุ้มลูกไว้ สักคน ขอฝากกลอนวอน
มันเป็นกับคนโซ่คนมันพูดยากลำบากทีนี้ผมต้องขอฝากพี่น้องพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านคนค้อนวันนี้ทุกคนด้วย ต้องถือว่าโอกาสที่ทนทำนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันเพราะสัญลักษณ์ สำเนียงบอกภาษาวิริยาบอกตระกูลถ้าเราขาดความเป็นไทยหรือว่าขาดประเพณีวัฒนธรรมที่มั่นคง เราจะเป็นคนไทยไม่ได้ทันทีเพราะฉะนั้นเราต้องบอกลูกบอกหลานและ